อยากสำเร็จสมปรารถนาไหมวิธีสำเร็จสมปรารถนาทำอย่างไร ทำอย่างไร ต้องไปบนไหม ต้องไปบวงสรวงไหม ไม่ต้อง ต้องไปบูชาอะไรไหม ไม่ต้องทำอย่างไร พระศาสดาให้ทำ5อย่าง เหตุสำเร็จสมปรารถนา ทดลองเลยนะ ออกจากห้องประชุมไปวันนี้เราจะสมาทาน เหตุสมปรารถนา5ประการอยากทำไหมอยากสำเร็จไหม เอาไปทำนะ 1. พระผู้มีพระภาคให้มีศรัทธาสัมปทาแปลว่าเชื่อในการตรัสรู้ของตถาคตและ คำสอนของตถาคต เชื่อหรือยังเชื่อ เพราะเราศรัทธาพระพุทธเจ้าใช่ไหม 2. พระองค์บอกให้เรามีศีลห้า ศีลสัมปทา ชี้ไปที่ศีลห้าข้อ 3พระองค์ให้เรามีสุตตะ คือคำสอนของตถาคตพุทธวจนะ คำที่ออกจากตถาคตสุตตะ สุตตะเคยะเวยากลณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาตกะ อปุตตธรรมเวทละนี่คือประเภทของคำพระพุทธเจ้า รวมเรียกด้วยคำคำเดียวว่าสุตตะ อันที่สี่พระองค์บอกให้เรามีอะไรมีจาคะ จาคะคือการเสียสละการแบ่งปันการสละออก เรามีมากแล้วเราต้องแบ่งปัน แบ่งเพื่ออะไร เพราะเรากำลังจะบอกว่ากายนี้ไม่ใช่เรา เราก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ของเราแต่ของเรามีนี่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 เต็มไปหมดเลยใช่ไหม นี่ก็ของเรานี่รถเรานี่บ้านเรานี่บุตรภรรยาข้าทาสบริวารโอ้ของเราเต็มเลยใช่ไหม พระเจ้าก็ว่าอ่ะสละออกซะ คำข้าวที่เรากำลังจะกินเนี่ยแม้คำข้าวคำสุดท้าย ที่เราจะกินเนี่ย แต่มีปฏิคาหกคือผู้รับทานยังรออยู่เนี่ยเขาก็จะแบ่งคำข้าวแม้นั้น ก่อนบริโภคเนี่ยพระองค์ให้เรารู้จักแบ่งคำข้าว ให้เรารู้จักเสียสละ ก่อนที่เราจะบริโภค นี่เป็นการฝึกการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน พระองค์ต้องการให้เราละความตระหนี่ซึ่งอานิสงส์ของการละความตระหนี่คือการได้มาซึ่งเกียรติศักดิ์อันใหญ่ ที่ตรัสไว้ในเรื่องของภิกขุผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดอานิสงส์5ประการจะได้การละความตระหนี่อันเป็นมลทินเป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ นี่คือจาคะสัมปทา ข้อที่4ของเหตุสมปรารถนา ข้อที่5สุดท้ายคืออะไรปัญญา ปัญญาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสคืออะไร 1. ละนิวรณ์5อกุศล5ประการ 2. เห็นความไม่เที่ยงการเกิดการดับ เห็นสัจจะความจริงคือความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป การเห็นตรงนี้ชื่อว่ามีปัญญา เราทำแค่นี้ ลองดูดูซิชีวิตโยมจะดีขึ้นไหม และคิดอะไรแล้วปรารถนาอะไรแล้วจะประสบผลสำเร็จไหม ไปพิสูจน์ข้อธรรมะของตถาคต